โอ้ย นี่อยู่
พี่เอกนะ
อะไรอ่ะพูดมาถึงก็ทำเสียงหรอกคุณน่าเบื่อเลยวะ
เอา
ทำเสียงให้ทำเสียงธรรมดาดิ
อะไรวะเนี่ย
What the
ก็เนี่ยก็
ลำ
fuck?
เสียงธรรมดาเนี่ย
ถึงก็ทำเสียงหล่อแหละ
อยากแบบธรรมดามากปะ
ไอ้ทศอยู่ป่าวะไอ้ทศมัน เล่นกับเคียวหน่อยดินี่ไง
โอ้ยโดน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 
<laughs>
โดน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 
ว่าเสียงเดิมเหรอ
เอาพี่อยากให้ผมทำเสียงธรรมดาไม่เหรอ
เฮ้ยลากมาทำไม
อุ้ยอุ้ยพี่เอกโอ้ยชิบหายมิจะจัดอ่ะ
จัดไปละเย็ดเคกูไปแล้วเจอกัน
ไอ้เหี้ย ผมไม่คิดว่าจะโดนนะเลยไม่กดตายยากอะ
รูนไม่หายนะมีย้ายรูนนะ
ต้องเอาหน่อยแล้วว่าคนเนี้ย
ต้องเอาหน่อยแล้ววะ
เดี๋ยวคนนี้ ที่ผมต้องเอาแล้ววะ โล่งๆอย่างนี้ผมต้องเอาแล้ววะ เฮ้ยโทเทมผม โทเทมผม พี่เอก ไอพี่เอกไอ้สัส เอาไปนู่นแล้วเหรอ
แม่งตีเคียวล้มเลยว่ะต้องเอาหน่อยแล้ววะผมไม่ยอมอ่ะ
ผมไม่คิดว่ามันจะโดนเมื่อกี้อะตายยากก็เลยไม่ได้กด ไอ้ที่มันปลายมีดเว้ยช็อตตะเกีย
บาร์บีคิวแน่เลยหน้ามาบ้าเคียว
ฮะไม่อะไปกลางแบบพี่มาได้
ผมบ้านฟ้าบ้านฟ้ามีตัวเทมไฟ
ทำเสียงไงโดนดูเนี่ยทำเสียง
เออมัวแต่เก๊กเสียงอะ ไม่ตั้งใจเล่น
มีเทมไฟบ้านฟ้านะครับ
ทันบอกว่าเคียว อะไร
เขาเจอเพื่อนอยู่
ทันเพกถ้าใจเรานิ่งพอ
ขวาล่าง เพื่อนถือกุญแจแดงมา
มันเบิ้ลบิงนะไอตัวเนี้ยผมบอกให้
ส่วนไม่ได้นะ ส่วนแล้ววิ่งแรกนั่นแหละ ส่วนยาก วิ่งสองแล้วส่วนหัวคำมัม กิติพงศ์
รุ่นหายนะ วิ่งขึ้นบนบ้าน
เดี๋ยวช่วยให้ มาแล้วเพื่อน ไม่ได้
เกมนี้พี่เอกลองทำเสียงหล่อให้ดูหน่อยครับ
ไม่ได้ทำไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณโดเนท10 บาทครับ
วิ่งติด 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 เดียว perk เดียวเหรอ เอามาต่อให้เหรอ ต่อให้เหรอ แต่ตายยากปะ ไอเกียวไม่แต่ตายยากเหรอ
เออติดติดอ่า
เซนแล้วกูเฟส2เฉยเลยวะ
ฮะ
มันช่ำเหรอ
ถ้าไม่อยากคิดผมในท้อแต่ผมเอาจริงละ
มันรีชาร์จเหรอวะ
What the fuck?
โดนฟรีทีนึง
วิ่งมาดึงผมนะ
อยู่กับพี่นะ
ผมไปช่วยละ
ยังก่อน
เพื่อนปั่นเครื่องกลางแมป
ยังก่อนเพื่อนอย่าทะลึ่ง
ซ้ำบ้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันไปมีดป่ะไอ้เหี้ยนี่มันตีไกลตัวเนี้ย
ไม่ใช่คือแบบช็อตนี้จะพั
กลับไป
บไม้แบบ อ๋อเหี้ย
ตะพับตะพับตะพับไม้ ตะพับไม้
โซโหมานี่ดิโซโหอ่ะ โซโหอ่ะอยู่ไหนวะอยากได้โซโหอ่ะครับนี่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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เชี่ยสมกับเป็นหลวงพ่อโซโห โอ้โอ้ เออ <laughs> แหม อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อน ขอแฝงกัน เดี๋ยวนี้ธนาไม่น่าเล่นเลยเออ
ตายยากยังอยู่ด้วย ไม่คิดว่าแม่งจะโดนช็อตเนี้ย
คือผมไม่ได้กดตายยากเลยสองรอบเนี่ยผมไม่เคยกดตายยากเลยที่ล้มเนี่ย
ขึ้นบ้านไปดัก จะปั่นไปเลยเครื่องนั้นนะเพื่อนมาช่วย ผมเครื่องนี้ก่อน
ผมแยกปั่นรัวๆนะ ตั้งใจเล่นละ โอ้ได้อ่านแชทที่ไหน
ผมยังไม่ได้กดแต่ยากเลยเมื่อกี้ผมจะเล่นไม้แผ่นนี้ก่อน จะเก็บแต่ยากไว้ฉีก จังหวะโล่งๆอะไรเงี้ย
ผม ไม่ได้กดตายยากสักรอบเลยพี่แหกผมบอกให้
เชี่ยบิงสองกูสวยไม่ได้จริง
ไม่ได้กดตายยากเลยเหมือนไม่ได้เอามาตายยากอะ กดเล่นสาม perk อะ no perk หนีอะ
ไปสองคนปั่น
น่าจะมาพี่เอกมาเครื่อง
คน50 บิตครับ น่าจะกลับ เจอเพื่อนกลางแมป ไม่ได้ว่ะพลเข้ามานี่ ตามเพื่อนมา
พี่เห็นผมปั่นซ้ายล่างนะ
เพื่อนมาไอ้เหี้ยเพื่อนมาลากมา ที่มาลาวัว มาปะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
มาหาผม ซ้ายบน
พี่ไปช่วยเลยผมปั่น พี่เฟสอะไรอะพี่เอกเฟสแรกใช่ปะ
ไปสองไปสอง
โอเคโอเค
ต้องล้มก่อน ทางหลังจะหมด เออ
ว่าวเฉย
ผมเปลี่ยนปุ่มกดผมยังไม่ชินเลย
พี่เอกผมฉีกไปขวาบนนะพี่ต้องมาซ้ำเครื่อง
เพื่อนมีกุญแจแดงอยู่นะผมเก็บมากุญแจแดงเพื่อนอะ
หิวดิ เพื่อนมาหิวดิ เพื่อนไม่หิวอ่ะมันต้องปั่นอีกเครื่องนึงเพื่อน
เพื่อนพี่ไอยพี่เอกเพื่อนมาเอ้ย killer มา
กุญแจแดงอยู่ที่ศพ
เพื่อนมาพี่อยู่บ้านใหญ่พี่อยู่บ้านใหญ่
พี่มันวิ่งยาวจังวะ
ขอบคุณ50 บิตนะครับ เดี๋ยวไปตามให้ขอฮิวก่อน เขาไม่มีหัวหมูไม่มีฐานะเขาใส่ perk อะไรของเขาวะ
ไม่รู้แม่ง พี่ต้องไปตามเครื่องผมให้ได้ตอนเนี้ย ผมล้มละพี่เอก
มีกุญแจสองอันนะ
ล้มละ
มีกุญแจที่ศพผมอ่ะอีกอันหนึ่งนะ
ไม่ได้วะงั้นต้องหาท่อแล้ว เดี๋ยวตาย
ท่อเกิดร่องตอนเนี้ย
ต้องรอเกียวตายก่อนไหมเหรอ
ไม่ก็เนี่ยผมตายแล้วท่อเกิดแล้วไง
ใช่
บาร์บีคิวอีกอัน
เดี๋ยวผมรีเกมก่อนนะ
ได้ได้
โอเวอร์เลยมันบักอะ
มาในแมสปะ
เอ้าเพื่อนถืออะไรมาทำไมเพื่อนวางกุญแจไว้ในกล่อง
กุญแจอยู่ที่พี่
ไม่มันมีกุญแจอีกอันหนึ่งพี่ กุญแจที่มันโนแอดออนอะ เอ้าเพื่อนเก็บไปฉายม่วงไปเฉยเลยไม่ถือกุญแจวะ อยู่ใกล้เพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ขวาบนนะเจอเพื่อน
แย่แล้ว
เพื่อนเอา perk ลุงบิวมา perk ที่เห็นท่อ เพื่อนไม่ได้โคบนะพี่
แม่กูจะโดนฟรีเอานะเนี่ย
ตรงนี้เพื่อนนอนไม่มีท่อ
เห็นแม่กูว่าเห็น
วิสเปอร์เหรอ
คือไม้ไวเหรอ
เพื่อนน่าจะโคบเต็มแล้ว เฮ้ยพี่เอกเพื่อนมันเอาไอ้นี่มาเอาเฟอร์ลิงท่อเกิดบ้านฟ้าผมลืม
เอา กูไปละท่ออยู่ไหนวะ
ข้างบ้านฟ้าหรือเปล่าหรือไม่ก็ในบ้านฟ้านี่ไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งกดตายยากไม่ทันเหรอวะ
นี่คือ ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่ ท่ออยู่นี่ครับ ดูคนดูกุญแจคนดูกุญแจคนดูกุญแจทุกคนดูกุญแจ คนดูกุญแจไปแล้ว ไปได้คนเดียวไปได้คนเดียวอย่า ไปได้คนเดียวจ้า
ใช่
ไอ้โน้ต เจอไอ้ไก่
ให้ผมลืมไปเลยว่าเพื่อนได้เอา offering พ่อเกิดบ้านฟ้ามา
เจอไอ้ไก่ ก็มาดิวะก็รอดอะครับ เดี๋ยวด่ามันหน่อยเดี๋ยวด่ามัน เอา เพื่อนกุญแจอยู่ที่คนหนึ่งมึงให้กุญแจกูทำไมกิติพงษ์
มันมีกุญแจแดงอยู่ในกล่องอะไม่รู้ใครเปิดแต่เพื่อนน่าจะเปิดได้มั้งตอนแรกอะ
พี่เอกจบแล้วชวนนะ
โอเค ขอด่ามันแป๊บ ขอด่า killer หน่อย
ทำไมอะ มีกลิ่นเหรอ
killer มันชื่อด็อกเตอร์ว่ะกูด่าหน่อยดิกูรอดว่ะ ก็มาดิ เขาห้ามเหรอ
บอกมานาดักอีกรอบ
ไม่เจอเอง <laughs>
บอกมานาดักอีกรอบปลายมีดจังเลย
ไม้วัว <laughs>
พี่เอกเชิญดิพี่